ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากับวันที่เจ็ดมกราคมสองห้าหกเก้าครับที่ต้องบอกเลยว่าธาตุแตกของจริงเขมรศิโรราบครับไทยรุกบีบจนมุมสำเร็จจนถึงขั้นนายพลจัตวาเนี่ยออกมายอมขอโทษไทยเราสักทีหนึ่งพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องราวอัปเดตคือฮุนเซนเนี่ยหลังพิงฝาครับจ้างสื่อฟ้องไทยจากนานาชาติรวมไปถึงเราก็มีการตอบโต้กลับไปครับว่ามีความชอบธรรมกับการยึดสิ่งของพลเรือนเขมรครับที่มีการลุกล้ำมาอย่างดินแดนของฝั่งไทยเราโอ้โหงานนี้มีหลากหลายเรื่องราวเลยครับที่จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับกับกรณีของเขมรที่มีการเปิดฉากยิงใส่ไทยเราเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆแล้วไทยเราเนี่ยไม่ยอมนะครับก็คือไม่ยอมเลยหมายความว่าเขมรเนี่ยต้องส่งหนังสือขอโทษมาแบบเป็นทางการครับและก็ต้องมีการลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งเราก็จะมีการบันทึกไว้เหมือนกันโดยอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับสิ่งที่เขมรแก้ตัวมาเนี่ยก็คือการทำความสะอาดแล้วกระสุนปืนคอเนี่ยมันระเบิดแล้วสะเก็ดเนี่ยมันกระเด็นมายังฝั่งไทยเราแต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ไม่ใช่เรื่องจริงโดยเด็ดขาดซึ่งก็มีการคาดการณ์กันออกมานะครับว่าเป็นการเช็คแนวของฝั่งเขมรแต่อาจจะเป็นการเช็คแนวที่อยากจะให้ไทยเราตอบโต้ถามว่าไทยเราได้ตอบโต้กลับไปไหมอันนี้ยังไม่มีรายงานมาจากกองทัพภาคที่สองเองแต่สิ่งที่มีรายงานออกมาครับคือล่าสุดเนี่ยระดับนายพลจัตวาของเขมรครับซึ่งเป็นประธาน RBC นะได้มีการทำหนังสือขอโทษไทยเราครับกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการอ้างอย่างที่ผมบอกไปเลยก็คือทำความสะอาดฐานที่มั่นด้วยการเผาขยะแต่ว่าเกิดเหตุระเบิดของกระสุน ดี เค แซด ที่ตกค้างอยู่ในกองขยะซึ่งเป็นข้อมูลที่ล้ำหน้ามากกับเขมรทำนะครับคือฉีกแนวไปเลยนะกับการแก้ตัวแบบนี้โดยเนื้อหาของหนังสือนี้นะครับก็มีการชี้แจงออกมาแหละว่ากรณีทหารกัมพูชาเนี่ยได้ทำความสะอาดครับจัดระเบียบให้มีความเรียบร้อยด้วยการเผาขยะในพื้นที่มุมไบหรือว่าพื้นที่ช่องบกที่ไทยเราเรียกกันแต่เขมรเนี่ยจะเรียกเป็นมุมไบในจังหวัดพระวิหารของฝั่งเขมรเองแต่ว่าในระหว่างนั้นครับได้เกิดเหตุระเบิดของกระสุนปืนคอชนิด ดี เค แซด เนี่ยที่ตกค้างในกองขยะครับส่งผลให้กัมพูชาบาดเจ็บไปสองนายและเกิดความตื่นตระหนกแก่กองกำลังฝ่ายไทยที่ตั้งอยู่ฐานใกล้เคียงกันแล้วเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิดระหว่างทั้งสองประเทศเนี่ยนายพลจัตวาฝั่งเขมรครับก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ากัมพูชาเนี่ยยึดมั่นในการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีครับที่อยู่ในพื้นฐานกรอบกฎหมายระหว่างประเทศอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขมรนั้นส่งหนังสือขอโทษมานะครับคือเราบีบจนถึงขั้นเขมรยอมนะถ้าเกิดเขมรไม่ยอมเราแบบตอบโต้อย่างแน่นอนอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะที่ผ่านมาเขมรไม่ได้ยอมรับอะไรแบบนี้เลยซึ่งมันก็มีนัยสำคัญอยู่แล้วกับการที่ส่งหนังสือขอโทษมาแบบนี้เป็นถึงขั้นนายพลจัตวาน่าจะเป็นเบอร์เต็งของเขมรเหมือนกันนะครับที่ ได้ทำหนังสือขอโทษมาแล้วถามว่าการระเบิดของลูกปืนคอเนี่ยมันระเบิดได้ขนาดนั้นไหมมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับแต่สะเก็ดระเบิดเนี่ยระยะที่มันจะทำลายจริงๆอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นนะครับนี่สะเก็ดระเบิดเล่นกระเด็นมาเป็นกิโลย้ำอีกครั้งว่าเป็นกิโลนะฐานเรากับเขมรเนี่ยห่างกันประมาณแบบหลักกิโลเลยยืนยันการันตีได้นะครับว่าสิ่งที่เขมรแก้ตัวมาเนี่ยมันไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการตั้งแนวการยิงแล้วมาจากกระเด็นมาตกใส่ฐานที่มั่นไทยได้อย่างไรซึ่งฐานแนวหน้าของไทยเราเนี่ยก็รู้เหมือนกันเขมรมันตั้งใจมายิงเพื่อที่จะเช็คแนวของเราว่าอยู่จุดไหนแล้วมันจะได้วัดพิกัดได้ถูกก็เป็นเล่ห์เหลี่ยมของเขมรที่ยังไว้ใจไม่ได้เหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าจะมีการหยุดยิงไปแล้วก็ตามแต่สถานการณ์เนี่ยยังคงเปราะบางครับเพราะกำลังทั้งสองฝ่ายต่างปรับกลยุทธ์เสริมแนวที่มั่นคงให้แข็งแรงครับเพื่อที่จะรองรับสถานการณ์ที่อาจจะปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อขณะที่รายงานล่าสุดของฝั่งกัมพูชานะครับก็มีการซ่อมแซมเส้นทางส่งกำลังบำรุงที่ถูกทำลายในช่วงปะทะกันก่อนหน้านี้และก็ใช้โดรนเนี่ยลาดตระเวนแนวรบฝั่งไทยเราโดยถึงแม้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ครับจะเป็นไทยเราที่สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้หรือว่าอยู่ในจุดสูงข่มที่ได้เปรียบมากกว่าแต่ก็มีการคาดการณ์ออกมาจากกองทัพบกนะครับว่าสถานการณ์ในระยะสั้นเนี่ยจะยังคงอยู่ในลักษณะสงบแต่ก็ต้องเฝ้าระวังสูงเหมือนกันเพราะหลายพื้นที่เนี่ยมีจุดอ่อนไหวเยอะมากและก็มีจุดยุทธศาสตร์สำคัญด้วยทั้งช่องบกช่องอันม้าช่องจอมช่องเพลอช่องรายีปราสาทคณาเนินสามารถศูนย์ปราสาทตาควายช่องกลางและก็ปราสาทตาเมือนทมรวมไปถึงแนวพระวิหารครับภูมะเขือแนวช่องโดนเอาพลานยาวพลานหินแปดก้อนโดยเป็นพื้นที่ที่เราสามารถควบคุมเอาไว้ได้ตามไปที่หนึ่งต่อห้าหมื่นจุดเดียวที่เรายังไม่เอาได้เนี่ยก็น่าจะเป็นห้วยตามาเรียที่เขมรจัดหนักจัดเต็มใส่มาทุกกระบวนท่าแบบไม่ยอมให้ไทยเรายึดให้ได้เลยทีเดียวก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวเช่นเดียวกันเรียกง่ายๆว่าสถานการณ์ตอนนี้เขมรก็หลังพิงฝาเหมือนกันนะครับเพราะในการเจรจาต่างๆโดยเฉพาะการประชุม เจ บี ซี เนี่ยไทยเราก็เลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดเลยทั้งที่เขมรเนี่ยอยากจะประชุมใจจะขาดฮุนเซนเนี่ยถึงกับออกมาโพสต์ส่วนตัวเลยครับบอกว่าอยากให้ไทยกับเขมรเร่งประชุม เจ บี ซี ให้เร็วที่สุดแต่ฝ่ายไทยเราก็ปฏิเสธเงื่อนไขของฝ่ายกัมพูชาไปนะครับที่จะเริ่มการประชุมแบบรวดเร็วคือเราเนี่ยก็ต้องรอให้สถานการณ์มันนิ่งก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดประชุมปั๊บแน่นอนว่าเขมรจะมีการเสนอออกมาเลยว่าให้ประชาชนกัมพูชาเนี่ยกลับเข้าสู่พื้นที่เดิมทั้งบ้านหนองจันและก็บ้านหนองยาแก้วและดูเหมือนตอนนี้เนี่ยอะไรๆก็ยังไม่เข้าทางเขมรเลยครับจะเปิดฉากการใช้กำลังในการทวงพื้นที่คืนเนี่ยก็ยังไม่พร้อมส่วนจะใช้เวทีทางการทูตกดดันไทยก็ยังอยู่ในช่วงที่ไม่มีใครเชื่อนะครับนานาชาติเนี่ยเขาไม่สนใจก็เลยเปิดกลยุทธ์นี้มายิงแล้วค่อยเจรจาทีหลังซึ่งเป็นกลยุทธ์เดิมที่เขมรเนี่ยใช้วิธีป่วนชายแดนไทยเราตลอดมาเลยเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ครับชิงความได้เปรียบอยู่ที่ว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยจะตั้งรับอย่างไรในช่วงรอยต่อสำคัญแบบนี้ก็คงต้องรออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้เหมือนกันนะครับว่ามันจะมีอีกรอบนึงไหม กับการยิงแล้วค่อยเจรจาอีกครั้งกับฝั่งเขมรเองขณะที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับก็เป็นสิ่งที่กองทัพบกของไทยเราตอบโต้เขมรไปอีกหนึ่งประเด็นก็คือบอกว่าเรามีความชอบธรรมครับกับการตรวจยึดสิ่งของต่างๆของพลเรือนฝ่ายเขมรที่ลุกล้ำอธิปไตยของไทยเรามาเพราะเขมรเนี่ยมีการเผยแพร่ข้อมูลแบบบิดเบือนให้ทั่วโลกเนี่ยเข้าใจผิดต่อฝ่ายไทยเราซึ่งในเราเนี่ยก็ตอบโต้กลับไปนะครับว่าฝ่ายไทยเราได้เข้าควบคุมการดำเนินการทั้งหมดในเขตแดนของไทยเราที่ถูกเขมรเนี่ยลุกล้ำเข้ามานับสี่สิบปีและเราก็ต้องทำลายสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่เขมรลุกล้ำเข้ามาเหมือนกันเพื่อที่จะมีให้อาคารดังกล่าวครับทั้งบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างสิ่งของต่างๆเนี่ยถูกนำกลับมาใช้เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ทางทหารหรือจะทำการอื่นใดที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงได้อีกและในส่วนของบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างนะครับฝ่ายไทยเราก็จำเป็นต้องทำการรื้อถอนเนื่องจากปลูกสร้างโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและลุกล้ำดินแดนของไทยเราเป็นอาคารบ้านเรือนเอ่ยซึ่งก็ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่พร้อมกับกระทบต่อภูมิทัศน์บริเวณนั้นด้วยเป็นเวลานานมากๆส่วนสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเราก็ชี้แจงไปถูกประเด็นเป๊ะเลยครับบอกว่าที่ตรวจพบบริเวณพื้นที่นั้นเนี่ยซึ่งเราก็รวบรวมควบคุมและเก็บรักษาไว้ก่อนในเบื้องต้นซึ่งก็ยืนยันว่าจะไม่นำสิ่งของเหล่านี้ครับไปใช้ประโยชน์เป็นการส่วนตัวโดยจะมีการพิจารณาการดำเนินต่อสิ่งของเครื่องใช้เหล่านั้นตามความเหมาะสมต่อไปและเราเองเนี่ยก็อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศด้วยเพื่อที่จะมุ่งรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญอันนี้เป็นสิ่งที่เราโต้แย้งเขมรไปนะครับคือเขมรออกข่าวมาเยอะมากนะว่าเฮ้ยฉันเองต้องกลับไปอยู่ในพื้นที่เดิมทั้งบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วรวมไปถึงออกข่าวว่าไทยเราขโมยของครับย้ำอีกครั้งว่าออกข่าวว่าไทยเราขโมยของนะสำหรับเขมรซึ่งก็มาสอดคล้องกันมากๆกับสิ่งที่ฮุนเซนทำครับคือมีการจ้างนักข่าวต่างประเทศเนี่ยอาจจะทุกสำนักเลยก็ว่าได้ที่มีการนำเสนอข่าวฝั่งกัมพูชาด้านเดียวนะครับภายใต้การสนับสนุนของฮุนเซนแล้วก็เหมือนจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารด้วยเพื่อที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริงและกล่าวอ้างว่าไทยเราเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีฝั่งกัมพูชาก่อนและก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องครับที่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนรองรับเรียกว่าสื่อต่างประเทศหลายสำนักเลยที่ฮุนเซนเนี่ยจ้างมาไม่ว่าจะเป็นรอยเตอร์ เอ็น เอช เค ครับเซินหัวจาซีรานิวเอเชียครับ ซี ซี ที วี หรือว่าเดอะไทม์ถูกดึงเข้ามามีบทบาทในการเผยแพร่เนื้อหาดังกล่าวผ่านการรายงานจากพื้นที่ชายแดนในมุมมองด้านเดียวส่งผลในข้อมูลที่เผยแพร่ออกไปครับกลายเป็นว่าขาดความรอบด้านนะเอาแต่มุมมองของฝั่งเขมรด้านเดียวเลยการนำเสนอข่าวลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นความพยายามครับสร้างภาพลักษณ์เชิงลบต่อประเทศไทยของเราโดยการใช้กลไกสื่อมวลชนและก็การสื่อสารระหว่างประเทศเป็นเครื่องมือซึ่งเขมรเนี่ยชอบอยู่แล้วกับเรื่องราวแบบนี้อันนี้แหละครับที่ผมคิดว่าฮุนเซนเนี่ยหลังพิงฝาแล้วคือเอาอะไรมาสู้ไทยเราก็ไม่ได้นะครับจะใช้กำลังไทยเราก็เหนือกว่าจะใช้เวทีทางการทูตเนี่ยอันนี้ไทยเราก็มีหลักฐานที่มันชัดเจนมากกว่านะครับก็เลยใช้สื่อกลับมาเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งเป็นสิ่งที่ไทยเราก็ต้องระวังไว้เหมือนกันนะครับฮุนเซนเนี่ยหัวหมอแล้วก็ แก้เกมแบบแหวกแนวคือแก้ได้ทุกแนวไม่ว่าจะเป็นแนวโกหกแนวแบบใช้เงินแนวใช้อะไรต่างๆเนี่ยฮุนเซนทำได้หมดทุกอย่างนะครับคือขอแค่ตัวเองเนี่ยมีอำนาจในกัมพูชาต่อไปซึ่งก็เหมือนเดิมเราจะไปไว้ใจเขมรไม่ได้นะครับโดยเฉพาะสถานการณ์แนวชายแดนเนี่ยถึงแม้ว่าเขมรบอกว่าเอ้ยฉันขอโทษนะฉันขอโทษจริงๆฉันแสดงความจริงใจที่สุดแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็รู้ว่ามันโกหกนะครับมันโกหกมากๆกับลูกกระสุนปืนคออันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เชื่อเลยซึ่งก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับเขมรจะมีลูกเล่นอะไรมาเพิ่มเติมบ้างผมเชื่อว่ายังมีอีกเยอะมากที่ฮุนเซนยังไม่ปล่อยออกมาคงต้องรออัปเดตติดตามกันต่อไปนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ដល់
ទីជិតទីឆ្ងាយ
នេះ
កំហៅមួយ
ដាក់ចានដាក់ឆ្នាំង
ស្រា ស្រា
មានទឹក ក្រូចទឹក ក្រូច
អ ឺ
ពីរដង សា
ជ្រូ ជ្រូមកគូណាមែន នេះ
នេះ ឆ្ងាញ់ណាស់ ក្លើមប្រមាត់ បេះដូង
នេះ គឺ សត្រូវក៏មួយសត្រូវមើលងាយ
ថែសាកូនចៅ បាទឥឡូវតា ឆ្ងាញ់តាណានេះសត្រូវមកវិញវ ឆ្ងាញ់
ទៅណា មុនណា ថែរក្សា កូនចៅ
នេះ
បាទខ្ញុំបាទឈ្មោះ
តាឆ្ងាញ់ទៅជី
ខ្ញុំបាទឈ្មោះរ៉េតថាវនៅទាហានជួរមុខកាលមុននៅថ្មឆាត់ប៉ុន្តែឥឡូវគេដូរមកនៅនេះថ្មីត
ចេកនេះ
ត្រូវ សែននៅថ្មឆាត់ដែរប៉ុន្តែលោកតានៅថ្ម ឆាត់ក៏អញ្ជើញមកហូបទាំងអស់ហើយជ្រូកនេះបាទជ្រូកជ្រូកនេះក៏បងស្រីវ៉ាន់ដាបងស្រីវ៉ាន់ដាក៏ នៅប្រទេសអូស្ត្រាលីគាត់បានជឿបមើលកាលទុះ
អូនេះ ចេក ឆ្ងាញ់ណាស់ អូយឆ្ងាញ់ណាស់តាម ចាស់កុំ ចាត់អីនេះ
ជឿ បមិនកាប់ ទុះថាបើភាពការស្រួល គាត់នឹង សែន
សែប ៊ូនេះ ដាក់
ជ្រូកខ្វៃឲ្យ ពីរឥឡូវស្រួលហើយមែនអត់ ទៅស្រួលហើយទៅឥឡូវគាត់បងស្រីវ៉ាន់ដាគាត់បានសែនហើយអញ្ចឹងសូមលោកតា ជួយទៅថែ
ក្រូច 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 ទឹកអី
ជួយថែសារបងស្រីវ៉ាន់ដា
គ្នា
បងស្រីវ៉ាន់ដាដែលគាត់ជឿមិត្តជប់កនោះក៏ឲ្យលៀង លៀង មិត្តលៀងកទៅ
ជា ក៏មាននេះ ទឹកក៏មាននេះ
បាទបាទ
ចាក់ឲ្យម្ដង ពីរដង
ហើយក៏ សូមអញ្ជើញមក
អា កូនចៅ
លោកត ាគងហ៊ីងធរណីទាំងអស់មកដែលតែងថែសារកូនចៅហើយនឹងពុកម៉ែ បងប្អូននៅនេះទាំងអស់
តានេះ ដាក់ទុយ តា ទុយ
អញ្ជើញ មក សែបសយមក បាទ។
ទុយ ទុយអូតា។